มาแล้ว
ซอยกา
นับกับซอยกาขอหนอกน้ำปูด้วยกันด้วยเว้ย
โอ้ยใส่ก็ว่า
ลอยอะไรเงี้ย
พวกมาไว้เรื่องไกลก่อน
ได้ละได้ก็
สวัสดีครับผมขอต้อนรับพี่ๆนานาทุกๆท่านเข้าสู่channel ตัวลูกป่าเล็กๆ Fishing Moshi นะครับเฮาได้ปิกมาซ้ำหมายป่าซ้อยกันนะจุดป่าสวนยางตรงเขื่อนบ้านลานอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับในทริปนี้เนี่ยได้เดินทางมาถึงหมายประมาณตี 5ปลายๆน้อยๆนะครับในทริปนี้เดินทางมากับน้าโฟมอยู่ด้านนี้ครับ
สวัสดีครับ
น้าโฟมอยากจะมาลองปลาสร้อยเนาะ
ครับแต่ไม่ได้หมูครับ
ได้ไม่ได้หมูต้องดูว่าภารกิจเขาจะได้ก่อนนะแล้วก็แถมท่านหนึ่งน้องเอสปราจิน
สวัสดีครับผม
ในทริปที่แล้วนะครับน้องเอสนี่ The Winner
ฮอตฮอต
ฮอตฮอตครับ <laughs> ซึ่งในทริปนี้เนี่ยก็ได้มาถึงที่หมายก็มีไอ้เปิ้ลอยู่แล้วหนึ่งท่านนะครับแล้วก็เริ่มมีคนทยอยมากันละเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเบ็ดป่ากันมาลองดูว่าเราจะได้ป่าพลิกบ้านกันจำนวนเท่าใดนะครับในทริปนี้ได้เอาหน้าดินมาด้วยกัน2หลังนะครับแล้วก็ชิงหลิว3คนนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมเพื่อไปการเสียเวลาตามคอนเซปต์ครอบครัวเราป่ากินเป็นเรื่องแปลก
ป่าบะแดกเป็นเรื่องธรรมชาติเขา
ไป
จะรอดหรือจะล่วง
ลงนั้นมันจะสูงนะมันโอ้ได้
นะครับอันนี้ลืมเอาเหยื่อมาครับเล่นเหยื่อให้น้อยครับจะรอดหรือจะร่วงพอกันนะครับ
ไป
<laughs>
มาก่อนไป
ไป
แตกแล้วพี่ ต้องรอดูแมลงพี่ ไหวไหวบัตตันตีเปิ้ลนะ เนี่ยก้ากองผู้นี้เนี่ยก้า นะ ทำไมล่ะ ยายโฟมยา
รับฟองอ่ะ
สวัสดีครับ ไอเอาถุงนี้กลาง
รู้ว่า เป็นคนใหญ่และเท่ได้ยัง ใหญ่แล้วผมมาเท่ได้ยัง
นี่คือความจริงของน้องเอสฮะ โอ้ มาครับมาครับครับ
หวย ไม่ต้องอย่างนี้ต่อครับเนี่ย ไม่แพ้เลยนะ2 5 บาท
ไอหมูยอแป้งและแป้งเลยนะบอกขอนะครับเปิดมาขอหยอกน้ำปูด้วยกันด้วยเว้ยจึกขนาดนี้นี่นะ อุ้ย
ขึ้น
ว่ะ นอ
โอมได้กินแล้ว
ใครเอ่ย
สอกเข้ามาในนี่เลย
หมกน้อยๆน่ะ
เนี่ย
แจ็คว่าอะไร
มีพริก
มันไปขึ้นหน่อย
กินแล้วเดียวค่อยรับอ่ะน้ำปู
นั่นมาแล้วเฮ้ย
เมฆงามแบบ นี่พี่ของผมมันลง
เสียอาหารเรา
ก้อนมาแล้ว
ต้องยอง
เนี่ย แตกแล้วนะจ๊ะ ปลานิลน้อยไซส์งามๆเอ๊ะเราใส่กระชังไว้ก่อนเนาะ เพื่อความหมาน หมาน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 ปะน้องห้องปะปี้ถ้าจึงหุ่นดีห้องมาตึปี้ที่น้องหมาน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  เพียง ก็เดี๋ยวมาละตัวแรกมาละเดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยวมารัวๆละ <coughs> ออก27ดีกว่า น่า
เนี่ย ลงกันแล้ว ปอ ปอ ต้องลงกันหมานครับต้องลงกันหมาน กระบองดีครับ
อย่างเอากระบองมันนอน36ลงอ่ะ
ครับ กระบองวันนอน โลเอส
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลยเอาเลยเมื่อ เลย เพราะวะได้มาไปซ้อมไปสาว
โอ้วันนั้นแต่เก้าผมได้
ต้มแล้วหอมหน่อยก็เต็ม
5 ตัว
เป็นยังครับ เล่นน้ำ
นะครับ
เอา
ปลาลาก
ป่าลากอะครับ มันจะเล่นน้ำแล้วอ่ะ อันนี้ก็ได้ก็มาช่วยเพื่อน ได้เด้อ ปลาลากปลาลาก
กูตกไม้ก็นักแก้มาเลยนะ
เอามา โอ้ยไอ้คนแรกเว้ย
มาแล้ว รอ
นี่ได้เยี่ยมไร
ตัวที่ได้แล้วนี่
ตัวที่3ครับจัดมาครับ
ของผมรุดอย่างเดียว
เดี๋ยว
ไอ้น้อยวางยา
นี่ อาหารมันไร้
อาหารเนี่ยก็
อาหารอะไรมั้ง
อ่ะลองดูกันเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว
กันแดงอ่ะมันมัก กันดำเฮ้ย
ลองก็ได้พร้อม ตัวตะกี้มันหลานปูตาไปได้
แน่ อาหารได้เอาออก
ไปแล้ว
มาแล้ว บอกแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจึกขนาด
เอาเลยเฮ้ยเอาก่อนเฮ้ยเอาก่อนเลย
ก่อนแล้ว โอ้ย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 มัน เป็นน้องห้องป๊อปปี้จะขึ้นดีห้องมันตึงปี้ตึงน้อง
เจ้าวันนี้น้อยแตกก่อนเว้ย
ปลาสร้อยตัวแรกครับประมาณ4 นิ้วปลายๆ4 นิ้วเลยครับอันนี้มือผมนะ ตัวมุกอีเลยไงครับ
ปลาหลานปลาหลาน
ไอ้มันก็หลานเหมือนกันนะโฟมเฮ้ย
มีสาม
ไหน
หนูใจมันเดียวนะ
โอ้ยไปแล้วไก่ไปแล้วไปแล้ว
กำลังล้างมืออยู่เลย
นะเอ้ยเกือบไปอ่ะ
เห็นไปอี้แหละ
นั่นแหละและได้เลยได้เลย
ใหญ่วักมือล้างมืออยู่รู้
เฮ้ยเบย ดูนะโอ้ action นี่แบบไม่ใช่ธรรมดา
มันงามผมน้อยนะครับอันที่ผมเอาไม้ดัดนะ โอ้สีน้ำแต่ปะ
และแล้วนะตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วครับผมตอนช่วงเมื่อเช้าก็บ่ค่อยมีอาการอย่างเลยครับเหมือนอย่างวันที่เราเคยมาเบสกันเตอร์แล้วเลยเนาะตอนนี้เริ่มมีจี้ป่าเริ่มมีอย่างเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องพักกินข้าวกันก่อนแล้วเราก็จะก็ไปลุยกันในช่วงตอนบ่ายนะครับผมสถิติตอนนี้เนาะน้าโฟม3แต้มปลานิล2ปลาสร้อย1ผมได้1แต้มน้องเอสเนี่ยรุดไป3รอบการปุ่งไปรอบหนึ่ง นะถือว่าเดี๋ยวต้องมาลองดูกันในช่วงตอนบ่ายๆครับผมไป
ต้องเปลี่ยนเตือ
เพียน
เออ
บอกกินแน่
เอาใส่ถุงแล้วไว้บอกหมดแล้วเนี่ย
ต่อเพียเข้าอาจจะกินก็ได้ มันอาจจะมูบ อาจจะมีปลานายักษ์เข้ามากินก็ได้ ไม่ก็ ดูเสือยักษ์ เราต้องมีความหวังกับมันดิ มันอาจจะมีปลานายักษ์หรือว่ายี่สกยักษ์เข้ามากินก็ได้
ตื่นแล้วล่ะไปฝันหนักนะ
ฝันตุ้ยนะเว้ย
จริงจริง อาการเป็นไงพวกเอส
อาการนะครับ อาการแบบ ขว้างไปมีลูกไม้ครับ
อย่างที่ว่ามีกูไหม
ยาครับ
<laughs> โฟมเนาะแตกแล้ว
ครับหลอดแปม
ครับปาม
รอพอช่วงบ่ายครับผม
ช่วงมันแรงๆเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้หักเลือดกัน
อันนั้นกินง่ายๆ อันนั้นมันเกลือนัก แกงผักอันน้อยถ้ามีที่บ้านแกงผักอันน้อยอันน้อยมากินอันน้อยไปกินไข่เจียวปุ๊หรือไข่ทอดปุ๊อันน้อยกินง่ายๆ
นี่นะ พอเอามาอยู่ด้วยกันมันเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงสักอย่างแต่เรื่องนี้แต่งโตดใส่อ้ายหมด
แม่งก็อ๋อ
เดี๋ยว
น้องเนย เอาไปเจ๊ไฟเนี่ยสวนน่ะ
ได้ครับเอส นั่นละไง
แตกแล้วครับผม
แตกแล้วเนาะ
นี่ แตกจนได้ครับผมปลาสร้อยไซส์งามๆนี่ ก็แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ สวัสดีครับนะ
ฟื้นแล้วครับ
ฮะ
ฟื้นแล้วครับ
หัวเหงาเว้ย
เป็นไร
เอ๊ะโดนไหนวะไม้ไหน
แตกแล้ว
โอ้ได้แต่เลย ลูกเข้าแล้วกัน มาไปลุยกันลุยกัน
ฟื้นได้แล้วครับ
โอ้เดี๋ยวก่อน
อากี่แล้วเนี่ย
ฮอนฮอนฮอนเริ่มเข้าเลยอ่ะ
ดูกัน
ดูกัน
3:06 5:06
แต่ละไป ไปแรงไปแรงไปกัน เดี๋ยวเขาต่อมาแรง เออเฮ้ยว้าว โอเคเฮ้ย โอเคเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวได้แล้ว
นี่ครับ แต้มที่ห้า
นอกจากป่าซอยกา
นับกับแบบซอยกา
ตัดสร้อยกับแต้มที่สองครับผม
ปลานิดน้อยใส่งามๆอ่ะไผ่ก็นับได้
เลขกันสองนะครับ
ผมก็น้อยเต็มเต่ากันนะวะ
แม่หน่อย ว้า แล้วมันมาแล้วมาแล้ว
ไปหน่อยผม
เชื่อ ได้สองตัวเลย โอ้เฮ้ยแฮอู้เนี่ย
ปอด
ใหญ่เว้ยนี่ เฮ้ยหัวนักกึก เยอะ
แตกเลย โอ้โห้
โอ ย โอ้ย
นี่ครับนั่นนะ แถมนิ้ว
เนี่ยเลย
สองปอนด์ไง สาม
โอ้แฮเอ้ย
นี่ มันเหนื่อยพี่เลย
เฮ้ยมันพึ่งอ่ะ พูดกับพูดออกมา
ออกมาอยู่
เรียบร้อยแล้ว
โอ๊ต
เมื่อคืนตึงมาไอ้น้อยไปส่งของที่ไหนมาลานไปไง ไปเอาเก้าอี้ที่ผมฝากไว้เอาแหละเนี่ย เนาะโอ้ยพอเปิ้ลได้กันถ้าพอเขาได้เหรอ
ไหลเลย
ไป ไหลเลยเมื่อ
ไอ้น้อยก็ปั่นนิดหน่อย
โอ้มันตึงหนีกับแบบโป้นเฮ้ย ครับนะอุ้ย นี่ครับนี่น้อยใส่งามๆนี่ แบบโป้นครับ โดนกูโดนตลอดเลยก็หาได้นี่ มัน
โอ้ก็รุดไป3-4 ตัวแล้วนะผมอ่ะ
กันน้องห้องป๊อปปี้
ด้วยครับ
ดีห้องมาตัวปี้น้อง กันน้อง ป่านนี้
เอ็ดอย่างเนี้ย
เดือนคุณตะเลือน
มีวะ
กำลังเจาะอยู่พี่
นี่ ว้าวทุกคนใหญ่เลยอ่ะ
ไหนๆเนี่ยนิ่มตรงครับนั่นแหละ ลาบปลานิล
เอา มา ครับ
ช่วงแรงครับผม ไม่ ซอยมันตรงนะครับซอยงามๆครับผมใน ไซใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ย
เอานะตันลงเลยมัน
นี้เนี่ยเร็วละจุดเรือนมาเถอะ เจียว เอาคืนเดี๋ยวนี้ก่อนเอ้าปู่แท้
ดู รับแรก
เอาโอ้ยแตกแล้ววะโอ้ยอย่ามาดีใจได้จริงใจแง่วโอ้ยในที่สุดในที่สุด ขอกำเตอะไป โอ้ยกว่าจะได้ไปโอ้ไม่ได้เจ้าเนาะ
อ่อนฟุตดอก ยิงกันแกบอ่ะ ในที่สุด ผมก็ทำสำเร็จครับนะ ปลาสร้อยไส้งามๆวันนี้หวานค่ำตั้งแต่เช้าละนี่เป็นตัวที่2ของผมนะที่ได้จากชิงหลิวนะฮะส่วนของน้องเอสกับโฟมนี่ก็ได้กันหลากหลายละเป็นยังครับแต่แล้วผมแล้วผมปลามานักละผมมากลัวแล้วครับผมมามียังจะเสียละ <laughs> สู้ได้หมดแล้วครับเดี๋ยวนี้
นี่กับบ้า มา
โอ้ยปลานิลได้ป่ะ ที่เดิม
แตกแหมตรงแล้วครับผมช่วงแรงครับผม ก่อนกลับบ้าน ปลานิลไซส์งามๆครับผม นี่ไซส์งามเลยครับผมไซส์สวยเลยอะ
อันนี้ไซส์นี่น่าเล่น
เข้าปากเลยนะครับเนี่ย
นิ้วสามนิ้ว
ไอ้ผมเต็มปากว่ะ
ปากมันหลง
<laughs> ปากมันลูกปากมันลูก
แสดงว่าร้านนี่เป็นอย่างที่ล้างเนี่ยโคตรยากเลยเนาะ
วันนี้หน้าดินไม่ทำงานเลย ไม่ดิ้นสักน้องสักแหนงอะไรสักอย่างบ้าเออ
ไงได้ครับ รถใหญ่
ใครกินป้างเหี้ยเนี่ย
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงไปเอาไปควางนอกไม่เอาไป เอาละครับผมถึงเวลาที่เราจะต้องปิ๊กบ้านกันแล้วครับตอนนี้เรามาดูผลงานปลารวมของเรา3คน อยู่ตอนนี้ ว้าว ดูดีๆสิ
นี่
นี่ครับผม
หลวง แล้วก็ปลานิลครับผม
ปลาสร้อยหลวงแล้วก็ปลานิลเนาะปลาสร้อยเขาได้บักกี่ตัวเนาะ
1 2 3 4 5 6ตัวครับแล้วก็ปลานิล1 2 3 4 5 6 6ตัวเหมือนกันครับ12ตัวพอดี
ผลงานส่วนใหญ่แล้วนะครับมาจากน้ำโฟมครับแล้วก็น้องเอสครับน้องเอสนี่จะเน้นไปตังปลานิล
ครับผม
ส่วนของผมนั้นผมวันนี้ได้แค่2ตัวเองนะครับอันนี้ของเจ้าถิ่นไอ้ไก่นะครับผม เปิดมาตั้งแต่ตี 5ละเฮามาตี 5ปลายๆก่อนเนาะพอปลาเขาเปิดเนาะ โอ้นี่เป็นเจ้าถิ่นแต่เลยครับได้น่าขนาดเลยปลาสร้อยล้วนๆนะไอ้เนาะซึ่งช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะปีกบ้านกันนี่นะครับผมกับน้องเอสเนี่ยตกลงกันไว้ว่าจะยกปลาตะมดนะครับให้กับน้าโฟมนะครับเพราะว่าน้าโฟมเนี่ยคือเปิ้น เปิ้นมาไกลบ้านอยู่ชัยปราการห่างจากที่เขื่อนบ้านลานนี่ประมาณ 52-53 กิโลของเขาเนี่ยซึ่งอยู่ใกล้เขื่อนบ้านลานนะมีโอกาสได้มาตกมากกว่านะโฟมซึ่งอยู่ไกลๆนะครับก็เลยยกป่าน้ำมดให้นะโฟมนะครับเพราะว่าของเขาก็จะได้เบ็ดตุกันทำลายเตื้ออยู่
ใช่ครับ
ซึ่งในคลิปนี้น้องเอสชนะปานิน
ครับผม
ปลาสร้อยได้2แต้ม
ครับ
ผมนี่อย่านับได้เยอะอยู่นะส่วนของผมนี่ได้แค่2แต้มเองวันนี้พ่ายแพ้แบบเต็มรูปแบบเลยครับหน้าดินก็มาเอาเลยนะแต่ก็มาเป็นอย่างนะฮะสำหรับผมแล้วก็ ป่ามาหลายเตื้อละกับมีโอกาสได้มาปะกับเพื่อนฝูงแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผม น้องเอส
ครับผม
โฟมคุงก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วให้พบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับผมในทริปต่อไปนั้นเจอกันณหมายคลองน้ำหลงนะครับผมทริปนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
อยากให้พบกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย
Watching seasons change, our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.